A Logo Design Font Illustrator สร้างตัวอักษรจากเส้นตรงนะครับ ก็มาเริ่มจาก Artboard Tool เลือก New Artboard ก็จัดวาง ที่บอกว่าสร้างตัวอักษรจากเส้นตรงก็คือการใช้เส้นตรงมาสร้างเป็นตัวอักษร โดยไม่ได้เลือก Font จากในโปรแกรมนะครับ เราก็มาเริ่มกันจาก Line Segment Tool กดชิปค้างไว้ เลือกสร้างเส้นตรงหนึ่งเส้น เส้นตรงเส้นนี้จะมีความหนาที่ แปดสิบ point มีสีเป็นสีดำนะครับ หลังจากนั้นเมื่อสร้างเส้นตรงเสร็จเรียบร้อยก็มาที่ Windows มาเลือกหน้าต่าง Stroke ตรง Cap นะครับที่จะเลือกเป็น Round Cap มันก็จะมีลักษณะมนๆแบบนี้ เมื่อได้เส้นมาหนึ่งเส้นแล้วนะครับ เราก็มาที่เครื่องมือ Rotate Tool มาวางไว้แบบนี้ Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้ง ตรงนี้คลิก Preview ตรง Angle ป้อนค่า ยี่สิบ องศา จากนั้นก็ใช้คำสั่งโอเค พี่ต้องการวัตถุชิ้นเมื่อกี้ให้มันเอียง ยี่สิบ องศา หลังจากนั้นเราก็มาที่เครื่องมือ Rotate Tool เข้ามาเลือกเครื่องมือ Reflect Tool เอามาวางไว้แบบนี้ Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้ง พี่ต้องการวัตถุอีกชิ้นหนึ่งให้มันเอียงด้านนี้นะครับ ก็เกิดด้วยการใช้เครื่องมือ Reflect นะครับ ก็คือสะท้อนกลับไปนะครับ ตรงนี้ต้องคลิก Preview ด้วยนะครับ เพื่อจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ เมื่อมันเกิดลักษณะแบบนี้เราก็ใช้คำสั่ง Copy เราก็จะได้ วัตถุที่เป็นลักษณะเป็นแบบนี้ เมื่อได้ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ เราก็ยังคงมาที่เครื่องมือ Line Segment คลิกค้างไว้สร้างเส้นตรงหนึ่งเส้น สักประมาณนี้ จากนั้นเราก็ใช้ Selection Tool เลือกทั้งหมด แล้วก็มาที่เครื่องมือ มาที่ Object นะครับ สั่ง Expand แล้วก็คลิกโอเค ลืมบอกเมื่อกี้ การดึงเส้นนะครับ ตรงนี้อย่าให้เกินออกมานะครับ ให้มันอยู่แบบนี้นะครับ เมื่อได้อย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาที่เครื่องมือ Shape Builder Tool ตรงถาดสีนะครับ เราก็ยังคงเลือกสีดำ ก็ใช้เครื่องมือ Shape Builder Tool ดึงลาก ลากไป ลากไปอย่างนี้ ลากมาอย่างนี้ แล้วก็ เข้ามาแบบนี้เลย ให้มันเป็นชิ้นเดียวกัน เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ คลิกเมาส์ขวาสั่ง ungroup แล้วก็เลือกแบบนี้ Ctrl X นะครับ แล้วก็ใช้ selection tool เลือก delete ทิ้งไป แล้วก็ Ctrl V กลับมา จากนั้นเราก็มาที่เครื่องมือ มาที่ Windows นะครับ เลือก Appearance ตรง Appearance นะครับ มาที่ Add New Fill จากนั้นอันนี้เอา fill อันนี้เอาทิ้งไปเราไม่ใช้ Add New Fill หลังจากนั้นเราก็มาที่จิ้มลงไป จะเลือกสีเป็นสี White กับ Black แต่สีอันนี้มันจะไม่เหมือนสีของแบบ เพราะฉะนั้นพี่จะเซตสีขึ้นมาใหม่นะครับ ก็โดยการมาที่ Windows แล้วก็มาเลือก Gradient ตรง Picker อันนี้เราพี่จะมาเลือก Picker อันนี้ แล้วก็ ดับเบิลคลิก เมื่อดับเบิลคลิกมันจะเกิดเป็นจานสีกับกับ swatch แบบนี้นะครับ พี่ก็จะเลือกตรง swatch นะครับ จะเลือกสีจากตรงนี้ สีประมาณนี้ อ่าอันนี้สีแรกประมาณนี้ หลังจากนั้นก็ใช้มาใช้เมาส์คลิกไปหนึ่งครั้ง โดยการเพิ่ม picker นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิก ตรงนี้พี่จะเลือกเป็นสีขาว เสร็จแล้วเราก็มาเลือกตรง picker อันนี้นะครับ อันอันสุดท้าย ดับเบิลคลิกตรงนี้ แล้วก็เลือกสี พี่จะเลือกสีที่มันบางกว่าสีเมื่อบางกว่าสีนี้นะครับ ก็จะเลือกสักประมาณนี้ เราปรับเปลี่ยนได้นะครับนะครับหลังจากที่เราได้ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ เราก็ก็มาที่ add new fill อีกรอบหนึ่งนะครับ add new fill คลิกเข้าไปใน fill อันใหม่นะครับ fill อันใหม่พี่จะเลือกสีเป็นสีดำ จากนั้นเราก็เลือกที่ fill สีดำเอาไว้ แล้วก็มาที่ effect มาที่ distort and transform เลือก transform เอามาวางไว้แบบนี้ มันจะได้เห็นชัดๆ ตรงนี้ติ๊ก preview ตรง move พี่จะป้อนค่า ศูนย์จุดหนึ่ง พิกเซล vertical ก็ ศูนย์จุดหนึ่ง พิกเซลนะครับ ก็คือแนวตั้งแนวนอน ที่ต้องการทำเงานะครับ จากจากอันสีดำเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ต้องการทำเงาให้มันตั้งก็ ศูนย์จุดหนึ่ง พิกเซล แน่นอนก็ ศูนย์จุดหนึ่ง พิกเซล นะครับ ให้มันยื่นออกมา นั้น Copy พี่จะเพิ่มเป็น ห้าร้อย Copy เมื่อป้อนค่าตัวเลขเรียบร้อย เราก็คลิกพื้นที่ว่างๆครับ เราก็จะได้ลักษณะของตัวอักษรที่เป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าเราพอใจแล้ว เราก็คลิกโอเคออกมา เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ A Logo Design Font Illustrator สร้างตัวอักษรจากเส้นตรง ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นการสนับสนุน yura ห้าห้า ด้วยนะครับ สวัสดีครับ